Uh, we want to give you more choice, provide you more value, and make life, life become more colorful. Today is your day. Enjoy your party. Thank you so much. ขอบคุณครับ
พร้อมแล้วคำใบ้มา
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย เป็นปรัชญาในการทำงานของเราเลยนะครับ คือเราจะรับฟังลูกค้านะครับ อย่างจริงจัง อย่างจริงใจ
เรามีทุก element หรือว่าทุกเทคโนโลยีที่ในตอนนี้ที่ global เขากำลังศึกษานะครับ
ประสบการณ์ในการซื้อรถมันเหมือนเล่นเกมงูตกบันไดอะเดินเข้าไปที่โชว์รูมปั๊บอุ้ยโชว์รูมทันสมัยได้เลื่อนขั้น เดินผ่านไปไฟแนนซ์โหยเรียกเอกสารอีกมหากาฬไม่ผ่านตกลงไป ถ้าเรามีแพลตฟอร์มที่เป็น community ของ user แล้วของทุกสิ่งอย่างเหล่านี้เปิดกว้างสำหรับทุกคนจะดีกว่าไหม ซื้อไหมคะ ไปจองมา
ผมเชื่อว่าโรงงานของ Great Wall Motor ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็มีเทคโนโลยีชั้นสูง
ส่วนตัวชอบรถไฟฟ้า
ออร่าครับ แปลกใหม่นะครับ
ก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมาก ๆ
ถ้าเรียกว่ารถตลาดน่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จะเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ Exclusive Chef ของเราได้ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เอาขอเสียงปรบมือกับเชฟหน่อยครับ กับ Great Wall Motor นะครับ ประเทศไทยครับ Exclusive Meet up Party
ถ้าเกิดมาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยนะครับ น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทยได้อย่างมากเลยนะครับ
สำหรับงานวันนี้ก็รู้สึก Exclusive มากเลย
เป็นการสร้าง brand imagine อย่างหนึ่งให้กับลูกค้าประทับใจตั้งแต่แรกพบ
ค่อนข้างมั่นใจในแบรนด์แล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จในตลาดเมืองไทย
This is our first time to arrange this kind of activities because we are a new brand here. We want to do different with others. We want to understand and know more about the customer here. So we want to be a different co- company and different brand, try to give more good experience to the customer.
ขอบคุณท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้และมาทำความรู้จักกับแบรนด์ Great Wall มากยิ่งขึ้นนะครับผมสัญญาว่าเราจะมาร่วมสร้างแบรนด์ Great Wall นะครับโดยใช้ User เป็นศูนย์กลางในการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ขอบคุณมากครับ